โอ้นี่จัง
แมป แมปเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ยมันต่อยสีปั๊มเพชรได้นี่หว่า
ขอขอ
เนี่ย
ขอ
เป็นง่อย
ขอลากหัวหน่อยดิขอลากหัวหน่อย
ไม่กู
ลาก
มันจะต่อยกูหาพ่อเลย
เออเหี้ยนี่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 
ขอลากหัวหน่อยขอลากหัวหน่อย
ไอ้เชี่ยดิ
เอ๊ะกูไม่เลิกกูไม่ระเบิดไอ้เหี้ยกูเคยดูระเบิด เออมันไม่ระเบิดอ่ะ ระเบิดทำไมไม่ระเบิด
โอ้ย
ลากหัวลากหัวลากหัว
เอ้ยเชี่ยเป็นง่อยสัส ไปลากไปลากหัวเอ้ยเหี้ยมาเหี้ยเรา
นี่ไง นี่ไง
โอ้ฮโยโอ้นี่จังอ่ะ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
อือ ล่วง
นี่นี่
ล่วงพี่กวนล่วง
นี่ไงลากหัว
นี่นี่ไปเลย
ล่วงเลยล่วง
นี่
เออลาก
นี่ไง
เเลยตาย
นี่ไงอ่ะ
ไอ้บัสเก็บหมดไอ้บัสเก็บหมด
เฮียมัดเก็บหมด
อะไรล่ะอะไรล่ะ
นี่ไง
นี่นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงล่ะนี่ไง
นี่ไง
นี่ไงล่ะ
นี่ไงเออไอ้เหี้ย
ไงนี่ไงวัด นี่ไงวัด
อ๋อตกตกตก มาดินี่อ่ะ
ซ้ำศพ
เออแล้วเหี้ยกันวะ
ซ้ำศพ
เอาบอกเหรอเอาบอกเหรอนี่ไงต้องบอกเหรอต้องบอกเหรอไอ้จำมันเลยระเบิด
อ๋อ
ไอ้พี่โดนพี่โดน
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมาต่อยกูวะไอ้สัตว์
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
อ๋อไอ้ดูเย่กัน นี่ไงรวมมัน
เอื้อตัวอ่อนนี่
นี่อ๋ออ๋อ เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
แข็งแกร่งมากเลยแข็งแกร่งมาก
นี่ไง
เหี้ยแบบเหี้ยอะไรวะ
หมด เก็บหมด
แจกว่าเออกินลวง
เก็บ
นี่แข็งแกร่งมากนี่นี่บัตเก็บหมดนี่บัตเก็บหมดนี่นี่เก็บหมดเก็บหมด
เฮ้ยเหี้ยดักเกิดกูเอ้ยมาต่อยมึงอะเออเสื้อดำเลย
นี่ไงนี่ไงเก็บหมดเก็บหมด
เฮ้ยกูไม่รู้เอง
นี่
ลากหัวลากหัวดูดูกูลากหัวดูกูลากหัว
นี่ นี่นี่นี่ไอ้บัตเก็บหมดไอ้บัตเก็บหมด
ไม่ไง ลากหัวลากหัว
ไอ้เหี้ยมันเป็นถังระเบิดไอ้สัส โอ้ไม่โดน
กลัวนักกล้ามไอ้เหี้ย
เอ๊ะเชฟไปไหนวะ
กูนักกล้ามอีโวไงเนาะ
อย่ายุ่งกับกู
ดูกูไม่อยาก
ไม่ อย่าไปดู มาดิตัดมาดิ
ไอ้จ้าบอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมาต่อยกูในร้านไอ้เหี้ยใครมาต่อยกูไอ้เหี้ยเอาเป็นง่อย
เอ้ย กูเจอแล้วคือชาบกูเองเพื่อนตัวเขียวอ่ะ
อ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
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 อ้าว ตัดจบ
อ้าวหลุด
ตัดจบเลยแล้วกัน
เนาะ